สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้ผม ไปได้ของเล่นใหม่มานะครับ แต่มันน่าจะมีตั้งนานแล้วแหละ ก็จะเป็นกล่องนี้นะครับ กล่อง Android นะครับ ครับผมก็ วางไว้ตรงคอนโซลแล้วก็ มาเสียบสายที่เราคุ้นเคยนะครับ แล้วก็กดไปเหมือนเดิมที่ Apple CarPlay เหมือนเดิมเลย นี่ก็อันนี้ก็หน้านี้นะครับ ครับผมหน้านี้นะครับ ครับผมก็ทำได้ทุกอย่างนะดู Netflix ดู เข้า นี่นะครับ Netflix นี่นะครับ Netflix ดูหนังดูอะไรได้นะครับ ครับผมอันนี้ก็ ปกตินะครับดู ID ก็ สำหรับ ดู ทีวีดิจิตอลนะครับครับผม ดูทีวีดิจิตอลนะครับ ก็ เลือกดูได้นะครับครับผมดูบอลให้ลงไฮไลท์ก็ดูได้นะครับ ครับผม ย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไป จะดูจะแผนที่นำทางนะครับ จะเป็น Navigator จะไปไหน อะไรยังไงนะครับก็ทำได้นะครับครับผม ครับแล้วก็ กลับมาปุ่ม Home นะครับครับผม เล่นยังไม่ค่อยคล่องนะครับพอกดทีนึงหน้าจอนะฮะมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นแล้วก็ back กลับได้นะครับ ครับผม ดู YouTube นะครับก็ทางร้านเขาจะเซตให้ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาให้นะครับก็ซื้อที่ Shopee นะครับซื้อกล่องที่ Shopee มาแล้วก็ โทรหาทางร้านทางร้านเขาจะเซตให้นะครับ แต่ที่แปลกใจก็คือ ต่อกล่องเพิ่มแต่ เสียงมัน เพราะขึ้นทั้งนั้นเลยงงเหมือนกันนะครับครับผม
Doing anything.
คือ
I just wanna lay
รถเดิมอะเสียงมันจะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับ Toyota Cross นะครับแต่พอเสียบกล่องนี้อยู่ดีมันเสียงดีขึ้นทั้งนั้นเลยผมก็งงเหมือนกันนะครับครับผม ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆครับผมครับ
Today I swear I'm not